ท่ามกลางธรรมชาติที่งดงาม และวิถีชีวิตที่เรียบง่ายของผู้คน บ้านคือเวียง บ้านปาง บ้านปิน และบ้านถ้ำ อำเภอดอกคำใต้ จังหวัดพะเยา คือพื้นที่ที่สะท้อนพลังแห่งความร่วมมือของชุมชนอย่างแท้จริง ที่นี่ไม่เพียงมีเสน่ห์ของธรรมชาติและวัฒนธรรม แต่ยังเปี่ยมไปด้วยความตั้งใจของผู้คน ที่ร่วมกันพัฒนาเศรษฐกิจฐานรากให้เติบโตอย่างยั่งยืน โดยมีจุดเริ่มต้นจากโครงการปรับปรุงคลองผันน้ำร่องสัก และโครงการก่อสร้างฝายร่องขุย อันเนื่องมาจากพระราชดำริของพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตร ตลอดจนพระบรมวงศานุวงศ์ ซึ่งทรงมุ่งหวังให้ประชาชนมีน้ำใช้เพื่อการเกษตรและอุปโภคบริโภคอย่างเพียงพอ เป็นรากฐานสำคัญของการพัฒนาคุณภาพชีวิตในพื้นที่แห่งนี้ ด้วยความร่วมแรงร่วมใจของคนในชุมชน จึงเกิดเป็นผลิตภัณฑ์ชุมชนที่สะท้อนเอกลักษณ์ ภูมิปัญญา และความคิดสร้างสรรค์ของชาวบ้าน ทุกชิ้นล้วนเปี่ยมด้วยคุณค่า และเรื่องราวของผู้คนในท้องถิ่น หมูสวรรค์บ้านโพทอง หมูหวาน หมูสวรรค์บ้านโพทอง กลุ่มข้าวชุมชน บ้านไผ่ทอง ข้าวหอมมะลิคุณภาพ บ้านไผ่ทอง กลุ่มแปลงใหญ่ข้าว หมู่สี่ ตำบลคือเวียง รมโพ ข้าวคั่ว จากข้าวอินทรีย์ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ กลุ่มทำน้ำยาอเนกประสงค์ ธรรมชาติแท้จากท้องถิ่น สู่ความยั่งยืนตลอดไป กลุ่มตุงล้านนา กลุ่มดอกไม้ประดิษฐ์ บ้านตุง ปางเจริญศึกษา กลุ่มทำแหนม จินสมหมูโบราณห่อใบตอง ปางเจริญศึกษา ศูนย์ข้าวชุมชน ปางภูเวียง ทำบุญครั้งใด นึกถึงเวียงบุญ กลุ่มเพาะเห็ดนางรมดำ นางรมดำ โอชารส กลุ่มทำไม้กวาดดอกหญ้า แม่ลายดอกหญ้า กวาดได้ กวาดดี กลุ่มทำน้ำพริกคือเวียง น้ำพริกคือเวียง ที่สุดแห่งรสชาติ กลุ่มขนมไทยและการถนอมอาหาร หอมกลุ่น ละมุนละไม ขนมไทยแม่ลาย กลุ่มสตรีทำขนม กล้วยกรอบแก้ว กลุ่มข้าวคือเวียง ข้าวแตนแผ่นดิบเพื่อสุขภาพ พอดีคำ กลุ่มน้ำพริกลาบ น้ำพริกลาบ บ้านทุ่งพัฒนา กลุ่มไม้กวาดทางมะพร้าวผู้สูงอายุ หมู่ที่เจ็ด กวาดดี วิถีสุข ไม้กวาดทางมะพร้าวกลุ่มผู้สูงอายุ ปางเจริญศึกษา กลุ่มฟาร์มสุขถ้ำทอง เมล็ดพันธุ์ผักพร้อมปลูก ฟาร์มสุขถ้ำทอง กลุ่มแปรรูปกระเทียมยอดถ้ำ สูตรลับสุดยอด กระเทียมดองเลิศรส กลุ่มแปรรูปกล้วย เรื่องกล้วยกล้วย ผงกล้วยเพื่อสุขภาพ กลุ่มหน่อไม้ปี๊บ จับหน่อมาลงปี๊บ จากหน่อไม้ปี๊บ สู่หน่อไม้ดองถุงสุญญากาศ กลุ่มแปรรูปอาหาร แคบหมู อร่อยทุกคำ ลำทุกชิ้น แคบหมูบ้านสันติ ที่นี่ไม่ได้มีแค่คลองผันน้ำที่หล่อเลี้ยงพื้นนาและหัวใจของผู้คน แต่ยังเต็มไปด้วยเรื่องราวของรอยยิ้ม ความอบอุ่น และวิถีชีวิตที่เชื่อมโยงกันอย่างงดงาม หากมีโอกาสลองแวะมาสัมผัสด้วยตัวเอง มาสัมผัสความสงบของสายน้ำ และความงดงามของวิถีชุมชน ที่ยังคงเติบโตอยู่ท่ามกลางธรรมชาติที่อุดมสมบูรณ์